ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ້ນ້ອງສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຊ່າງເຊື່ອມສະແຕນເລດ ສປປ ລາວ ຫຼືວ່າຊ່າງພິມສະແຕນເລດທາງຢູທູບເນາະ. ບໍ່ຈັກລາຍເນາະ ມາອັບເດດເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ອັບເດດງົວອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ບໍ່ຈັກລາຍເພື່ອນໆ ບໍ່ຈັກຊິຊ່ວຍແນວໃດ. ພໍລູກອອກແລ້ວບາດນີ້ ອັນນີ້ມົດລູກມັນຫຍັງ ມັນກໍອອກ ພໍມັນເບັ່ງນ້ອງອອກຫັ້ນນະ ມົດລູກມັນອອກມານຳເນາະ. ພໍມັນອອກມານຳບາດນີ້ ບັດນີ້ໄສ້ພ້ອມ ບາດນີ້ບັນຫາໃຫຍ່ ໄສ້ມັນອອກມານຳພ້ອມ ຍັດເຂົ້າ ເມື່ອແຕ່ຍັດເຂົ້າເນາະ ບໍ່ຈັກລາຍ ບໍ່ຈັກຄຳເວົ້າເລີຍເພື່ອນໆເອີຍເນາະ ຈັກຊິຊ່ອຍແນວໃດເນາະ. ງົວປີລະລູກລະລູກເນາະ. ມາແຕ່ກຸງເທບຕອນຊ່ວງໂຄວິດເນາະ ມີງົວໂຕໜຶ່ງເນາະ ລຸງເອົາໃຫ້ເນາະ ປະມານ 2 ປີໂຕນະ ແມ່ມັນນັ້ນນະ 2 ປີແລ້ວອອກລູກເລີຍເນາະ. ອອກລູກກໍມາໄດ້ໂຕມຸມ ແລ້ວກໍໄດ້ໂຕນີ້ເນາະ. ໂຕມຸມກໍອອກປີນີ້ເນາະ ເອື້ອຍມັນນະເນາະ ແຕ່ໝໍນີ້ຕິກໍອອກປີນີ້ຄືກັນນີ້. ບໍ່ຈັກລາຍເວົ້າເລີຍ. ອັນນີ້ໝາກກະຊາບໍ ຫຼືອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ຈັກ ອັນນີ້ນະ ໜ້າຊິເປັນນ້ອງມັນນັ້ນແຫຼະ ໂຕນີ້ນະ. ອັນນີ້ອັນໃສນີ້ນະ ໂຕນີ້ອັນໃສ ອັນນີ້ໄອ້ຊ່ອງຄອດໂຕນີ້ນະ. ແກ້ບັນຫາບໍ່ຕົກເລີຍເພື່ອນເອີຍ ຄິດວ່າຊິລອດຕາຍແຫຼະມື້ຄືນນີ້ ບໍ່ຈັກລາຍ ເບິດຄວາມສາມາດທີ່ຊ່ວຍ ເບິດຄວາມສາມາດທີ່ຊ່ວຍເພື່ອນໆເອີຍເນາະ. ເສຍດາຍງົວເດ້ ຄ້ຳຄູນແທ້ໆນະນີ້ນະ. ພໍ່ຊ່ອຍເຈົ້າເຕັມທີ່ລູກເອີຍເນາະ. ດຶງ ເອົາເຊືອກດຶງ ເອົາຫຍັງດຶງ ເຊືອກຂາດຫົວດວນໄປ ສອງຄົນສາມຄົນດຶງ ດຶງຈົນຄວາມງົວບໍ່ອອກ ຈົນແມ່ມັນໄປນຳ ຈົນແມ່ມັນຫູດໄປນຳ. ພໍ່ກໍຊ່ອຍເຈົ້າເຕັມທີ່ເດີລູກເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ມີແຕ່ມອບໃຫ້ອ້າຍໃຫ້ນ້ອງແຫຼະບາດນີ້ ມອບໃຫ້ຍາດຕິພີ້ນ້ອງມາເບິ່ງມາຫຍັງນຳກັນແຫຼະ. ເສຍດາຍງົວເພື່ອນເອີຍ ບໍ່ຈັກລາຍ ຊ່ວຍເຕັມທີ່ແຫຼະ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ງົວມັນເຊີງແຕ່ນ້ອຍ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ ກໍຊິວ່າມັນມີບັນຫາແດ່ນະ ປະມານໄດ້ປີເຄິ່ງມັ້ງ ມັນຖືກເຊີງນີ້ ປີໜຶ່ງປີເຄິ່ງນີ້ລະ ມັນກໍເລີຍເປັນຈັ່ງຊີ້. ຈັກລາຍເພື່ອນໆນະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຫຼາຍຄົນທີ່ອັນນັ້ນນະ ນ້າບ່າວນະທຳຄອດ ລາວກໍວ່າເຄສແລກທີ່ວ່າມັນເປັນແບບນີ້ນີ້. ໄອ້ເລື່ອງຂອງເລື່ອງນະ ຫົວມັນຫງາຍຂຶ້ນຂ້າງບົນນະນະ ຄາງມັນນະຫງາຍຂຶ້ນຂ້າງບົນນະນະ ມັນບໍ່ອອກມາຈັກເທື່ອ ມີແຕ່ອັນນີ້ອອກມາເນາະ ມັນບິດ ຄໍບິດອອກມານະ ຈັກລາຍ. ອັນນີ້ນ້ອງມັນກໍກ່ຽວກັນກັບອັນນີ້ ໄອ້ມົດລູກມັນນະ ມັນເບັ່ງອອກກ່ອນມັນຊິອອກອັນນີ້. ຕອນລູກມັນອອກມາຕອນແລກໆນະ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ມັນກໍປົກກະຕິ ຕອນລູກມັນອອກມາແລກໆນະ ພໍມັນເບັ່ງເອົານ້ອງມັນອອກອະ ມັນເລີຍເປັນນະນະ ມັນເລີຍ ມົດລູກມັນເລີຍທະລັກອອກມາ ທັງນ້ອງທັງມົດລູກນີ້ນະ ໝາກກະຊາມັນນີ້.
ประมาณคู่หนึ่งมั้งนี่นะ ทั้งหมดเนี่ย ทั้งไส้ ทั้งมดลูก ทั้งหยัง เบิดความสามารถอีหลีเพื่อนๆ เลย อัปเดตให้เพื่อนๆ ทุกครั้ง หวังว่าจะให้ช่วยเหลือเนาะ เฮาก็บ่แม่นว่าหมองัวโดยตรงนะ หมอสัตวแพทย์โดยตรงเนาะ บ่จักคำสิเว้าเลย เบิดแล้ว เจ้าคือสิมีบุญเท่านี้แหละลูกเอ้ย พ่อก็เว้าได้ส่ำนี้แหละ สงสาร เรื่องสงสารน่ะ แต่ว่าช่วยเจ้าบ่ได้อีหลี จักหลายช่างพิมพ์ก็ได้ เว้าได้คำเดียวคือยอมเนาะ เบิดความสามารถช่าง ดึงออกเมื่อคืนนี่ก็ โอ้ โคตรลำบากเลย เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออก จนไอ้หมอตำแยคือลำบาก ลาวเคยดึงมาเป็น 20 30 โตแล้ว ก็ยังบ่ได้เป็นแบบนี้ บ่ได้ยากปานนี้ เชือกบักใหญ่ขาด ดึงผูกใส่คอน่ะ จนไปเอาสายบันเดิน สายอันนั้นน่ะ รัดของหั้นน่ะ สายเปๆ ใหญ่น่ะ มาผูกคออีกเทื่อหนึ่ง ดึงสองสามคนจั่งได้ออก งัวคิดว่ามันสิพิการ ลูกมันน่ะ ลูกมันน่ะ คิดว่ามันสิพิการ กระดูกมันน่ะขอบแคบขอบแคบ ดึงเมื่อคืนนี่ ปานนั้นมันบ่เป็นหยังเสยอะ แค่ขามันมีปัญหาซื่อ แค่ขาเบื้องไหนมีปัญหา เบื้องไหน เบื้องนั้นเนาะ นี่ เบื้องนั้นมีปัญหาเนาะ เบิ่ง นี่ ขาเบื้องนี้มีปัญหา นี่ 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 มันยืดเองก็บ่ได้ นี่ ขามีปัญหาหม่องนี้นะ กระดูกมันจำได้เกือบขาดเลยแหละ ขาตัวนี้ เกือบขาดเลยแหละ ดังแกรกหนึ่งดึงอะ มันบ่แม่นของเล่นๆ เพื่อนๆ โตใหญ่พร้อมนะ โตเถิก โตมันใหญ่พร้อมอะ เรื่องของเรื่องอะ ลูกอาจสิยังเนาะ ไปซื้อนมใหม่เลยล่ะ แต่แม่อาจสิบ่ยังแล้วเพื่อนๆ อาจสิบ่รอดแล้ว มาแจ้งข่าวเนาะ แม่อาจสิบ่รอดแล้วเพื่อนๆ เลย ได้ปรึกษาอ้ายสาน้องแล้ว แม่ก็ได้ปรึกษาญาติพี่น้องเนาะ คือว่า ก็สิเว้าแบบลาวๆ คือว่าตกพูดก็ว่าได้ มันแก้ไขปัญหาหยังบ่ได้แล้ว ช่วยแนวใดบ่ได้แล้ว บ่มีทางเลือกอื่นแล้วเพื่อนๆ เลย เสียดาย เรื่องเสียดาย เสียดายสุดๆ แหละ งัวมันแพร่ งัวน่ะออกลูกปีละโตละโต มาจากกรุงเทพฯ 4 ปีนี่ ช่วงโควิดนี่ มีงัวเจ็ดแปดโตแล้วเนาะ เจ็ดโตแปดโตแล้วเนาะ ลูกออกลูก แม่ออกแม่แบบนี้นะ เฉพาะแม่มันก็ออกสี่โตแล้วเนาะ แล้วลูกมันออกอีกอะ โตละสองละสองอะ ไอ้ตัวนี้กำลังตัวหนึ่งเนี่ย มาเฉลี่ยแล้วหกเจ็ดโตแปดโตแล้วบ่จัก บ่ได้นับเบิ่งเบิด มันยังงงอยู่ ยังเบลออยู่เดี๋ยวนี้ บ่หกก็เจ็ดเนาะ บ่ถึง ยังบ่ทันถึงแปดดอก มีแต่ว่าซื้อมาตัวหนึ่งสอง หรือว่าตัวหนึ่งนั่นแหละ ซื้อมาไว้ เป็นแปดแล้วมั้ง ตัวนั้น เสียดายเพื่อนๆ เอ้ยเนาะ จั่งใดก็ไปป่าเด้อหมู่เพื่อนเด้อเนาะ เบิดความสามารถอีหลี